ทั้งหมดเลยนะครับผมทุกคนเลยเอาทุกคนขอเชิญด้วยครับจีจีแมนหน่อย ไป วันนี้นะครับผมอยากจะให้ได้ร่วมสนุกกันนะครับผมอ่ะ
เมาจ้าเมามา
เดี๋ยวขอจัดเพลงอีสานสักหนึ่ง
ว่างๆมาแก็บรวมกันในบรรยากาศอยู่นะได้ทั้งทางได้เล่นได้เล่นเย็นได้พันผ่านเราเด็ดเด็ดอยู่บ้านกับแก้มอยู่ทุ่งนา
อาจารย์ด้วยนะครับนี่คือตรงนี้โอเคนะครับผม ขอบคุณทุกทุกท่านด้วย คือผมห้ามแล้วแต่นะครับ
น้องกัน
หยอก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 เอ้าเล่นรวดเดียวเลยนะจังหวะมา เพลง
ว้า
เอลิกกระโดดกระโดดมาข้างหน้าดิพี่เอลิกกระโดดข้างหน้า